สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวตึ๋งปทุมราช ช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้ครับแดดอ่อนๆครับบรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับทางปทุมราชครับตอนนี้ครับ บ่ายนี้ครับบ่าวตึ๋งก็มีงัวโคมแม่ลูกครับ งัวเพิ่งได้ลูกสองตัวครับอันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับแม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับ โคมนี่สดแห้งครับพี่น้องครับ ทึ่งใหญ่ทึ่งสดครับพี่น้องครับ เอาราคาเบาๆไปเลยครับพี่น้องครับลดแลกแจกแถมครับช่วงนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพันครับสนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับพี่น้องครับโอ้ยครับเป็นแต่ซื้อแห้งครับโคมนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพันครับ ลูกไว้สองเดือนกว่าครับไปหาสามเดือนครับ ประมาณสองเดือนกว่าครับพี่น้องครับเป็นลูก เอส เค สี่สามสามครับ ลูกของ เอส เค สี่สามสามครับพี่น้องครับเบื้องเนื้อหนังครับพี่น้องครับ ว่าพลดีครับง้อหน่อยตัวนี้ครับเนื้อหนังมาเต็มเลยครับ แม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับลำโตยาวๆครับ แม่นมซีครับติงมอมี่ครับง้อสดแห้งครับพี่น้องครับ ไผซื้อไปบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับโคมนี่ครับสี่หมื่นเก้าครับ แม่เริ่มมีอาการนะครับพี่น้องครับเห็นน้ำซึมน้อยหนึ่งครับ อาการคือจังเพิ่นจะขึ้นนี่แหละครับพี่น้องครับ ไผซื้อไปอีกบ่โดนครับพี่น้องครับโคมนี่ครับน่าสนใจครับ เบิ่งครับโค่นหางครับ โค่นหางเงาหางครับ โอ้สุดยอดครับโคมนี้ครับสดแห้งครับ เพิ่งได้ลูกตัวที่สองนี่ครับเป็นลูก เอส เค ครับ สี่สามสามครับ หายากครับลูก เอส เค สี่สามสามครับส่วนมากสิบ่ค่อยได้มากครับพี่น้องครับ ไว้สองเดือนครับ สองเดือนกว่าเนี่ยครับหนาครับ หนาปึดเลยครับพี่น้องครับหนาปึดเลยครับ เบิ่งเพศครับ เพศสีดำครับ แข้งขาคอขาใหญ่ครับบือเรื่องย่านครับ โคมนี่ประกันทกถอนให้สิบห้ามือครับพี่น้องครับ เอาสิบห้ามือไปเลยครับพี่น้องครับทกถอนครับสิบห้ามือครับ สี่หมื่นเก้าพันครับใกล้ๆโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ ส่งฟรีร้อยกิโลครับ สนใจโทรได้ครับพี่น้องครับงัวสดครับ งัวเพิ่งได้ลูกสองตัวครับ โอ้ยนมงามแห้งครับนมซีเต่าครับติงบ่มีครับแม่นี่ครับ สังเกตเบิ้งลูกวินครับลูกวินงัวครับ บ่ไม่จิกก็ไม่ดูแน่นอนครับตัวนี้ครับบ่ไม่ดูก็ไม่ยุ่งครับเบิ้งครับ เป็นเป็นไม้นะครับเป็นผู้เฒ่าสมัยโบราณพเนตรครับ บ่ไม่ยุ่งก็ไม่ดูแล้วครับเบาตึงเบิ้งครับ แถมฟรีไปเลยครับสองข้างครับพี่น้องครับเหลี่ยมยุบๆเลยครับ เบิ้งครับ ลูกวินครับ สองข้างนะครับแถมฟรีไปเลยครับ บ่ไม่ยุ่งกับไม่ดูครับพี่น้องครับอุ้ยครับโปรโมชั่นครับแถมไปเลยครับ บ่าวตึงบ่เก็บไว้ครับของพี่น้อง เอฟ ซี ครับแถมไปเลยครับ แม่นี่สดแห้งครับพี่น้องครับ หน้าขาครับเล็บดีครับอ่าเล็บดีครับ เล็บดีนมซีครับนมซีครับ บือเรื่องงานครับโอ้งัวสดแห้งครับพี่น้องครับสดใสครับสดใสครับโคมนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงขาพยาบำรุงให้ครับเบิ้งบังเฮฟซิมี่แน่ครับพี่น้องครับ งัวอยู่ในดงในป่าครับ เบิ้งแม่แล้วเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกอีกรอบครับพี่น้องครับ เบิ้งลูกเพิ่นอีกรอบครับ นี่ครับลูกสาวครับลูก เอส เค ซี สามสามครับ หน้าหนาเลยครับพี่น้องครับหน้าหนาเลยครับ สองเดือนไปหาสามเดือนได้ครับ เพศสีดำครับ เงาหางแมงปองครับ หนึ่งได้ความถูกแล้วก็ได้โครงสร้างใหญ่ครับโคมนี้ครับสดแห้งครับ สี่หมื่นเก้าพันครับส่งฟรีร้อยโลครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับไก่ไก่ครับอยู่ไก่อยู่ไก่ครับว่างัวสิตกเท่าใดครับประมาณครับ โทรสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่าเป็นหยังครับ บ่ว่ากันครับพี่น้องครับ โทรสอบถามได้ครับ บอกพี่น้องได้เลยครับว่าโคมนี้สดแห้งครับงามครับเป็นตะเลี่ยงครับ ราคากะโอ้ถูกอยู่ครับสี่หมื่นเก้าครับ ลูกเพศเมียสี่สามสามครับ ลูกอ้วนครับ หน้าหนาอ้วนๆครับ สะโพกใหญ่ๆครับพี่น้องครับ อ้วนแห้งครับน้องงัวหน่อยตัวนี้ครับ น้ำนมแม่เพิ่นดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับ บ่ายสี่หาโมงแลงครับพี่น้องครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด แชร์ให้บ่าวตึ๋งนำในเด้อครับเด้อช่องน้อยๆครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับพี่น้องครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับค่ำคืนนี้ครับ งวดสดๆครับลูกเพศเมียอย่างดีครับ สี่หมื่นเก้าพัน ครับส่งฟรีร้อยโลครับประกันทกถอนสิบห้ามือครับ จัดไปเลยครับพี่น้องครับ รับรองว่าบ่ผิดหวังครับสำหรับโคมนี้ครับแม่ลูกโคมนี้ครับ แต่ใส่ใหญ่มากเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่ตึงไล่ยางให้เบิ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งการเล็มหญ้าของเพิ่นครับวันนี้ครับ การเล็มหญ้าของแม่เพิ่นครับ คราบดำๆเป็นคราบขี้นะครับคอกเพิ่นจืนครับ ช่วงนี้ฝนตกเล็งครับพี่น้องครับทำให้คอกจืนครับ คอกแฉะครับพี่น้องครับ คราบขี้นะครับดำๆนะครับ เลี้ยมยาดีครับเป็นงัวธรรมชาติครับบ่แม่นงัวฟาร์มแต่อย่างใดครับพี่น้องครับ เป็นงัวเลี้ยงธรรมชาติครับปล่อยตามท้องไร่ท้องนานี่แหละครับ หากสนใจครับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม